วันนี้เอาอาการของ Epson แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ พอดีว่าใช้กระดาษแข็งนะครับ ตัวฟีดดึงกระดาษไม่เข้า แล้วก็ขึ้นอาการไฟ power กระพริบ แล้วก็ตัวหมึกกับกระดาษค้างนะครับ เบื้องต้นนะครับ ลองกดปุ่มยกเลิกค้างก่อนนะครับไม่มีผลนะครับ ปิดเช็คข้างล่างก็ไม่มีอะไรติดนะครับ อ่ะ กดปุ่มยกเลิกค้างแล้วก็กดปุ่ม on นะครับ กดปุ่มยกเลิกค้างแล้วกดปุ่ม on กดปุ่มยกเลิกค้างแล้วกดปุ่ม on นะครับ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับผม ก็คือหลักการก็คือกดปุ่มยกเลิกค้างไว้นะครับ ปิดนะครับ กดปุ่มยกเลิกค้างไว้แล้วก็กดเปิดนะครับ อ่า คราวนี้ก็จะขึ้นกระดาษ คราวนี้ก็ อ่า จะกดปุ่มทำงานต่อก็ได้นะครับ เพราะว่าสั่งปริ้นปกนะครับน่าจะกระดาษหนาเกินไป อ่ะ ลองเอากระดาษแข็งออกครับ แล้วปริ้นกระดาษธรรมดา ให้ดูครับ สรุปว่ากระดาษหนาเกินไปนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็สันนิษฐาน อ๋อ มัน test print ลืมไปว่าที่เรากดปิดไปแล้วกดปุ่มยกเลิกแล้วกดปุ่ม power เนี่ยนะครับ มันเป็นการ test print นะครับ รู้สึกว่าเบลอใช้ได้เลยนะครับ คราวนี้ก็มาดูถึงการปริ้นปกของเรานะครับมาแล้วครับ ปกมาแล้วใช้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองใส่กระดาษแข็งเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ น่าจะพิมพ์ได้ ครับ กระดาษแข็งไม่เข้านะครับ อ่า โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ถ้าใครเจอกรณีแบบใส่กระดาษแข็งเข้าไปแล้วมันก็ไม่ทำงานนะครับ นี่ครับ ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ มันมีปัญหาเรื่องการฟีดกระดาษอยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งสั่งปริ้นนะครับ ปึ๊บ ดูครับ เห็นไหมครับ กระดาษไม่โดนฟีดเข้าไปนะครับ ในอาการนี้ถ้าผมต้องการจะแก้เนี่ยผมจะเอากระดาษ เอ สี่ เข้าไปหนุนหลังนะครับ ดูซิว่าจะปริ้นได้ไหมผมคิดว่าเครื่องปริ้นเนี่ยปริ้นกระดาษแข็งได้นะครับ เอาลองดูครับ นี่ครับกระดาษ โอเคครับใส่มือเข้าไปข้างหลังนะครับขอวางก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับลองสั่งปริ้นดูใหม่ครับ คือใส่กระดาษเพื่อให้ตัวฟีดมันเข้าใกล้กระดาษมากขึ้นนะครับ อ่ะดูซินี่ครับความหนาของกระดาษ หนาขึ้น สั่งปริ้นอีกรอบนึงครับ เห็นไหมครับ อ่านี่คือปัญหาของเครื่องที่โดนใช้งานมาอย่างหนักแล้วนะครับตัว ดึงกระดาษก็จะมีความสึกนิดนึงนะครับทำให้การฟีดกระดาษ ในช่วงที่กระดาษใกล้จะหมดเขาก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้โอ้โหแก้ให้ดูหลายอย่างครับ ผมก็ไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะครับก็คือถ่ายสดๆเลยมีปัญหาอะไรก็ถ่ายสดๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมติดตามครับสำหรับ Epson สำหรับใครเจอแบบนี้ก็แนะนำให้ไปเปลี่ยนตัวลูกยางนะครับลูกยางดึงกระดาษนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ